ใจเกินร้อยร่วมกับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ บริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์จำกัด
สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับช่องฟลุ๊คขวัญใจนะครับตอนนี้นั่งอยู่หน้าเวทีแล้ว
สื่อสปอร์ตโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดครบวงจร ผลิตภัณฑ์บอสแคร์ผลิตภัณฑ์เพื่อลดเส้นผมให้บอสแคร์ดูแลคน
อีหมอ
เครื่องดื่ม เอ็ม ร้อยห้าสิบ ไม่มีลิมิตชีวิตเกินร้อย เอ็ม ร้อยห้าสิบ ลงบนอาหารร่วมงานหมอลำ
เออทำงาน
ร่วมปลุกพลังซอฟต์พาวเวอร์ไทยให้เกินร้อยกับน้ำแข็งเอ็ม
อ๋อ
ร้อยสิบ
สวัสดีค่ะ
บาท
สวัสดีอีกครั้งนะครับ
สูตรหอมน้ำผึ้งสดชื่นหวานร้อนจุใจแค่สิบบาท
อีนี่อีนี่กำลังงง
สูตรใหม่ซิต้าเอ็นเอชเอสกัดบริสุทธิ์ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้อยู่หน้าห้านแล้วเรียบร้อยหลังจากที่เขาไปซื้อของกินมานะครับ
ผัดเซลล์ผิวมองคล้ำลดผิวใสพร้อมกันแดดในทุกสูตร
พร้อมไหม
พร้อม
มีสี่
พร้อม
แบบว่า
สูตรด้วยกันได้แก่
เด้า
พร้อมเด้าหน้าห้านแล้วเรียบร้อยเฮาซ้อมเอวมาแล้วค่ะ
สูตรที่หนึ่งไข่มุกคอลลาเจนให้ผิวใสเด้งฉ่ำออร่า
วันนี้มาเป็นผู้ดูปกติเราอยู่ข้างบน
สูตรที่สองธนาคารวิตามินซีผิวเนียนใสและจบ
ปกติอยู่แต่ข้างเทิงมื้อนี้เขาอยู่ข้างล่างบ้างละกันพัก
สูตรที่สาม ซากุระไฮยา
พัก
บ้าง
ผิวชุ่มชื่นอิ่มน้ำ
ผ่อน
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และสูตรที่สี่
วันวันพรุ่งนี้มีคิวงานไปนนทบุรี
สาหร่ายแดงวิตามินเอผิวเต่งตึงกระชับอ่อนเยาว์
มือมือเอิ้นบ่บ่
นี่คือวิการสนับสนุนหลักอย่างเป็น
มือเอิ้น
ไม่ใช่พรุ่งนี้ซ้อม
ทางการกับหมอลำใจเกินร้อยฤดูกาลปีที่เก้า
อ๋อ มือเอิ้นซ้อมค่ะมือเอิ้นซ้อมไปห้องเพลงอ่าอยู่ภาคใต้
ศิลปะประเพณีสารลำเลียงกับของทำนองขอนแก่นจากจังหวัดมหาสารคาม
แต่ว่า พ่อพ่ออีมือตึง ไป
เออ
เดินทางมาบอกความสุขความเรื่องพี่น้องชาวบ้านน้อยครับผมพี่น้อง
อ่าเดินทางไปจังหวัดนนทบุรีไปรับ นักร้องเข้าวงค่ะ
อำเภออรัญประเทศพี่น้องจังหวัดสระแก้วค่ำคืนวันนี้
เขาดังเนาะ
ดังแม่ไปก่อนจ้าแล้วก็เสริมให้นิด
ฝากทานผลิตภัณฑ์บอสแคร์ไว้ด้วยนะครับผม
หาเงินก่อน
ดัง
เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อคนรัก
ดังเนาะ
เอาดังเอาดังดัง
เส้นผมนะครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเส้นผมไม่ว่าจะเป็นผมขาดหลุดร่วง
แม่นดังค่ะดัง
ยังแต่กูเนี่ยล่ะ
หรือมีรังแคนะครับฝากแชมพูสระผมของทางผลิตภัณฑ์บอส
ยังแต่กูนี่ล่ะเกิดแต่ก็กูนี่ล่ะ
โอเค
แคร์ไว้ด้วยพร้อมด้วยครีมบำรุงผิว
เดี๋ยวมูเดี๋ยวมูก็ดังมูกำลังแบบว่าปั้นอยู่
ครีมบำรุงผมนะครับใครที่มีกลิ่นปากเหม็นบูดมีคราบฟันเหลือง
ปั้นเจ้าของเป็นโต เออ
นะครับฝากทานยาสีฟัน
มาเบิ่งค่ะ
น่ะ
ไว้ด้วยพร้อมด้วยครีมอาบน้ำ
เขาบอกว่าฟันเหลือง
เยลสกินของคุณแอนอรด
เอาไปียังบัดเนี่ย
บูธสีแดงเต็นท์สีแดงครับอยู่ข้างรถเมอร์นี่ของเรา
เขาบอกว่าให้ใส่ยาสีฟันอันนั้น
พี่น้องเดินเข้าไปสอบถามได้เลยนะครับผมวันนี้มีราคาโปรโมชั่นดีๆ
ฟันกูไม่ได้ ฟันเหลืองเครื่องหรอครับ
มามอบให้กับพี่น้องชาวจังหวัดสระแก้วด้วยกันนะครับ
มาเบิ่งบรรยากาศรอบๆค่ะเบิ่งบรรยากาศรอบๆมันนี่
เดินตรงไปสอบถามที่บูธกิจกรรมของทางผลิตภัณฑ์บอสแคร์ได้เลยนะครับพี่น้องภายนอกเรียบเรียบเร็วไวนะครับผมเข้าสู่สถานนานเพลินได้เลยอีกไม่นานเกินรอครับความสุขความบันเทิง
คนก็หลายอยู่ นี่ เขาปั๊ม
นี
หมอลำใจเกิน่ร้อย
เชื่อไหม อุ๊ยทำไมมันจางยังเลย
นะครับ มอบความสุขให้กับพี่น้องแฟนเพลงแน่นอนครับเมื่อคืนทำการแสดงอยู่ที่
ทำ ดูของกูจางมาก
มึงไปบายยังมา
ไม่ไม่ได้มันจางตั้งแต่แรกแล้ว
โลตัสมีนบุรีนะครับผมเขตกทมนะฮะวันนี้เดินทางมาหาพี่น้องชาวอำเภออรัญประเทศพี่น้องจังหวัดสระแก้ว
เอ้าถ้าสมมุติไปเข้าห้องน้ำแล้วมันหายจังซี้กูสิเข้ามาอีกได้บ่เหอะ
นะครับร่วมงานบุญงานมหากุศลกับบุญคุณลาน
ได้ ตีสามตีสี่เขาก็ปิดละ
แมนเดี๋ยวเขาก็จะให้เขาไล่ไล่ไล่เขาแล้วเขาจะไปให้เขางั้นเหรอ
นะครับบุญข้าวสาร ปลายข้าวเปลือกของพี่น้องชาวบ้านนอกบ้านของเราค่ำคืนวันนี้
อันนี้ถือว่าอ่าราคาย่อมเยานะคะเขามาในงาน
บัตรร้อยเดียว
ครับนำความสุขความเรื่นบรรยากาศณช่วงโอกาสปีที่เก้าหลังหมอลำใจกลอย
ใช่ร้อยเดียวถูกมากถือว่าถูกมาก
ปกติเคยเจอแต่แบบว่าร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบ
มหาปีฮานอกช่วงนี้ฟังผลงานเพลงใน
ใช่
ไปนี่
อัลบั้มเก้าปีหมอลำใจกลอยไปพังๆครับล่อปีล่อน้องเข้าสู่สถานลานเพื่อ
ร้อยแปดสิบไปสิ
ครั้งแรกครั้งแรกที่เคยดูวงนี้
สถานลานบุญแห่งนี้นะครับ
อืม
แต่ว่าปกติดูเบิ่งแต่ใน YouTube
อืมหมอลำใจเกินร้อยนี่นี่เหมือนอันเคยเบิ่งแล้วรอบนึงแต่ว่าโดนมาแล้วล่ะ
โดนแล้ว
ใช่ก็ก็อลังอยู่นะอลังการถือว่าเป็นการแสดงที่อลังการครั้งนั้นแต่ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะอลังการเหมือนเก่าบ่
แต่วันที่สิบแปดเพื่อน วันที่สิบแปดกูต้องไปปราจีนบุรี
อืมไปยังเพื่อน
ไปวงปฐมเอ้ยระเบียบ
ระเบียบวาทะศิลป์อืม
ไปวันที่สิบแปด
เอออ้ายฝากติดตามหมู่หนูแหน่เด้อค่ะ
เดี๋ยว มึงกลับมากี่โมง
วันที่
สิบแปดว่าเก่าแวะตี้
สิบแปดบ่
<laughs> เออ
ได้อยู่
ผ่านอยู่นี่ ก็แวะดิ
ได้ได้ได้
แวะอีหลีติ
ได้ได้เบิดสิให้แวะเบิ่งงบก่อนงบห้าก็สิแวะอีดอก
ไม่วันนั้นไม่เสียวันนั้นอยู่หลังเวที
อืม
วันนั้นต้องอยู่หลังเวที เพราะว่าเรามีภารกิจอันใหญ่หลวงและหลวงใหญ่
คือคือหยังครับ
ไปหาศิลปิน
อืม
น้องสาวลาคนนี้ละ
ซื้อหยังซื้อหยัง
ปลายฟ้านภาพร
เออ
อีนี่อีปลายทิพย์
แม่นฝนทิพย์
อีฝนทิพย์กูจับทำไมตั้งชื่อให้มันยาก
ที่แรกที่แรกซื้อปลายฝนเราเราไปเบิ่งดวงมาเขาบอกว่าชื่อปลายฝนจะได้อะไรไปปลายเขาว่าจั่งซี้
อ่ะแล้วปลายทิพย์
อ้อ
เออ
ฝนฝน
คุณคุณทำอะไรคนดังผม นี่นี่อ่าคนดังผมนะเนี่ย
ฝนฝนทิพย์เอาไปเบิ่งมาเขาว่าฝนทิพย์มันเป็นชื่อที่แบบเพราะเขาจั่งซี้เขาเลยไปตั้งเขาเลยให้ตั้งให้ไปเบิ่งดวงมากับอ่าเหมือนเขาเขาทรงจั่งซี้ล่ะ
อ๋อ นี่เดี๋ยวกูสิเสริมใหม่ฝนทิพย์ณฉายาทิพวรรณฝนทิพย์ทิพวรรณลุ่งฟ้าเล็กคอร์ด
อืมก็สิยาวแท้
นี่ขวัญใจสีหงสาเสียงพญาหงส์
อืมอืออืมยาวอีหลี
<laughs> ซุมือนี่หูบอลเหลือลำใดซุมือนี่เหลือฟลุ๊คขวัญใจ
อืมสั้น
สามคำ
ฝนทิพย์รุ่งฟ้าเรคคอร์ดตอนนี้ยังไม่ได้เซ็นสัญญาค่ะอยู่ในวงซื่อๆมีศิลปินประมาณนี่มีมีศิลปินอยู่สี่คนมีพี่ภูโตภูโตภูภูโตรุ่งฟ้าเรคคอร์ดมีรุ่งฟ้าเรคคอร์ดชื่อชื่อพี่รุ่งฟ้าเลยแล้วก็มีอ่าอ่า
เอา
ลืม <laughs> มีน้องฝนมีน้องฝนทิพย์รุ่งฟ้าเรคคอร์ดแล้วก็มีอ่าพี่
เลือก เออเอาเป็นว่าสร้างหัวมัน
อ้าว ผู้นั่นล่ะ
<laughs>
ในวงมีอยู่ประมาณสี่คน
อ่า
มีน้องฝนทิพย์ผู้นี้ฮ้องเพลงพวกลูกทุ่งอินดี้มีคุณแม่ภูโตร้องเพลงอ่าหมอลำหมอลำสิ่งหมอลำมวนหมอลำยาวยาวมวนมวนอ่ะก็มีพี่รุ่งฟ้านะครับเป็นอ่าคนร้องเพลงลูกทุ่งเลยลูกทุ่งจ้าๆแบบจ้าๆ
ก็เขาเป็นไอ้ไอ้เนี่ยเจ้าของค่ายบ่แม่นบ่
ใช่ เขาเป็นเจ้าของค่ายเลยกำลังตั้งค่ายน้องใหม่สดๆใหม่ๆกำลังร่ำสู่เข้าวงการของ
อืมเดี๋ยวเอาเพลงไปห้อง
ฝากติดตามโมโนเลยนะคะโมโนแบบกำลังดัง
เออ
กำลังแบบสร้างชื่อเสียงให้กับเจ้าของเป็นเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี
เป็นจุดเริ่มต้นที่ดี แต่จุดเริ่มต้นกูตาปูดตาบวมเลย
นักนักไปหน่อยนิดนึง
<laughs>
โอ้ยโอ้ยมันล้วงหำคอยไปแก้ว
นี่นะ อย่า
ว้าย
<laughs> เป็นคนแบบนี้เหรอ
ตัดตัดออก ตัดออก ตัดออกตัดออก
อ๋อ นี่นะครับพี่น้องกำลังรอ เวทีเขาอลังการนะ
รักไหมอ๋อโอเคโอเค มาพี่
สวยแล้ว งามแล้ว
แล้วได้เสริมดังน้อยนึงอะสิงามกว่านี้อยู่
เดี๋ยว เอ้ย ไม่ เดี๋ยว อุ้ย มึง วันที่สิบเจ็ด วันที่สิบเจ็ด กูซ้อมใช่ไหม
อืม
ที่สิบแปด กูเดินทางไปให้กำลังใจน้องสาว
อืม
วันที่สิบเก้า กูต้องไปซ้อมใหญ่
อืม
พร้อมกับไปรำ
อืมอืมอืม
ที่ยี่สิบพักผ่อน ยี่สิบเอ็ดซ้อม ยี่สิบสองไปกับมึง ยี่สิบสามกูไปโคราช ทำไมกูรู้สึกว่ากูว่างหน่อยจังเลยวะ
คนกำลังดังคิ้วกำลังแน่น
เหรอ
ใช่
ใช่เหรอ
ยี่สิบยี่สิบเจ็ดขึ้นโน่นไปยี่แปดยี่เก้ากลับลงมาพักยี่สิบยี่สิบเอ็ดอันสิบหน้าสิได้ไปเรียนนั่นแหละค่ะ
แต่ว่า แต่ว่ามึงมีภารกิจคือมึงต้องซ้อมร้องเพลงให้ได้ พอมึงสิออกรถแห่ให้
ใช
<laughs>
่ รถแห่แบบว่าปึ้มบั่ม
เพราะฉะนั้นมึงต้องตั้งใจเรียนกับกูนะลูก <laughs>
ได้ ได้ค่ะอาจารย์
แล้ว
โมโนประสบการณ์หลายหลาย
ประสบการณ์อะไร
เอาว่าแมนบ่แมนค่ะประสบการณ์ในการทำงานในวงการ
<laughs> อ๋อ อ๋อ <chuckles> อย่างนั้นนั่นเอง โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวลงไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวมันสิเผาข่อย <laughs> ลงไว้ก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบา
คืนนี้ยาวๆใช่ไหม
ย สอดแย่งจ้า
ดึกๆเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่
เจอกันไหมนะฮัน
<laughs>